แล้วก็ผลจากการศึกษาวิจัยเนี่ยพบว่าสามารถช่วยลดระดับความเครียดของผู้เรียน สนับสนุนให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เวลาที่เราพูดข้อตกลงกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ เขาจะเข้าใจได้ละค่ะอาจารย์เปิ้ล
การเรียนรู้ในยุคสมัยนี้
รวดเร็วค่ะ และอย่างที่สองค่ะเรื่องของสายตากับกล้ามเนื้อนะคะก็
ทุกพื้นที่คือการเรียนรู้ ไม่จำเป็นที่ต้องมา
จะมีการประสานงานที่ดีขึ้น
จำกัดอยู่แค่ ห้องเรียน
การตอบสนองต่างๆเขาก็จะเร็วขึ้นมากกว่าเด็กเล็กแล้วก็เด็กวัยอนุบาล
ทุกพื้นที่ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้
การทำงานต่างๆ ก็โอ้อยากที่จะร่วมด้วยลงมือทำอย่างมากๆนะคะ
อยู่ที่ใจเราที่จะเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปนั่งเรียนก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรมุ่งเน้นในการพัฒนานะคะอาจารย์น้อยก็คือเราควรจะจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้เด็กเนี่ยได้เคลื่อนที่เคลื่อนไหวเพื่อเขาจะได้
เดี๋ยว เจอกันครับ
ของตัวเอง แล้วก็ให้มีการประสานงานการทำงานระหว่างกล้ามเนื้อกับสายตากล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กนะคะ เช่นกิจกรรมการให้นักเรียนลงมือทำ activity อะไรบางอย่าง หรือให้ระบายสีวาดภาพตัดตกแต่ง อันนี้ก็ช่วยพัฒนาทางด้านร่างกายได้นะคะ
เรียนของเขาที่เด่นมากเลยค่ะ
บรรยากาศการเรียนรู้นอกห้องเรียนของผมครับ
ก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดย่อยของเขาเนี่ยมันพัฒนา
อ่าเป็นการเรียนรู้เพื่อเก็บชั่วโมงอบรมในการ
มาขึ้นมากกว่าเด็กเล็กๆมาก
ในการสอนนะครับ
จะเห็นว่าเด็กจะชอบกระโดดโลดเต้นนะ
อ่า
ในการที่จะต้องต้องทำเรื่องอะไรซ้ำๆจนกว่าเขาจะเข้าใจ เพราะว่าแต่ละ
ในการจำเนี่ยก็ดีขึ้นมากเลย
วันนี้เราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ
มีมีลักษณะของภาพจินตนาการที่เป็นภาพในใจได้ด้วยค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับกด
นะคะอย่างความและเราจะเห็นว่าเด็กประถมพอเข้าไปสู่โรงเรียนก็จะเจอ
ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
กับผู้คน
จากช่องของเราครับ
ภาษาการใช้ถ้อยคำมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวถ้อยคำตัวประโยคตัวภาษาเนี่ย
แล้วเจอกันครับ